ทีนี้สิ่งหนึ่ง ตอนนี้ถ้ามีคำถามนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะเอาคำถามมา discuss กันนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่มีผมก็จะ แบบพูดคุยแลกเปลี่ยน ในบางจุดที่ ได้มีก่อนหน้านี้ได้มีการตั้งคำถามหรือว่าอะไรขึ้นมานะครับรวมทั้งอธิบายรายละเอียดบางจุดเพิ่มเติมนะครับจุดที่ หลายๆท่านก็มีคำถามมา ประเด็นที่หนึ่งก็คือ เรื่องของ ใบประกอบวิชาชีพนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมเรา นอกจากเรามีทั้งระดับ ภาคี สามัญวุฒิแล้วเรายังมีใบประกอบวิชาชีพระดับภาคีพิเศษ ด้วยนะครับซึ่ง สำหรับใบประกอบวิชาชีพภาคีพิเศษนี้ก็เปิดโอกาสไว้สำหรับ อาจจะจบ ทางด้านวิศวกรรมทางด้านสาขาหนึ่งนะครับแต่ว่าไปทำงานในอีกสาขาหนึ่งด้วยแล้วก็ต้องการที่จะ มีใบประกอบวิชาชีพสาขานั้นนะครับเช่นผมจบทางด้านอุตสาหการมานะครับแต่ว่าไปทำงาน เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องการก่อสร้างนะครับต้องการที่จะมี ใบประกอบวิชาชีพสาขาโยธานะครับก็สามารถไปขอใบประกอบวิชาชีพ ระดับ ภาคีพิเศษนะครับสาขาโยธาได้อันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือผมอาจจะจบ ทางด้านปวส ปวชนะครับไม่มีวุฒิทางด้านวิศวกรรมขึ้นมาแต่ว่าการทำงานของผมทำงาน ทางวิศวกรรม แต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงนี้ต้องเป็นการทำงานภายใต้การควบคุมของวิศวกรผู้ได้รับใบประกอบวิชาชีพนะครับตามระดับที่ถูกต้องด้วย ผมก็ได้ประกอบวิชาชีพด้านวิศวกรรมอาจจะเป็นเรื่องของผมควบคุมเรื่องของการ ตรวจแนวเชื่อมนะหรือผมดูเรื่องของระบบดับเพลิงอะไรจนกระทั่ง สามารถมีความเชี่ยวชาญชำนาญการได้ก็สามารถที่จะมาขอ เป็น ใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมในระดับภาคีพิเศษได้นะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสามารถไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบเอกชนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งของ ผู้ที่อาจจะไม่ได้จบวิศวกรรมโดยตรงนะครับไม่สามารถเข้าใน เส้นทางปกติเพื่อขอภาคีสามัญและวุฒิวิศวกรรมได้นะครับใบประกอบวิชาชีพ ภาคีควบคุมนี้ก็จะมีขนาดนะครับ ที่กำหนดให้อนุญาตให้นะครับว่าให้ทำงานขนาดนี้แล้วก็เมื่อทำงานไประยะหนึ่งก็สามารถมาขอเพิ่ม ขีดความสามารถหรือขอเพิ่มขนาดได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ อยากที่จะเรียนให้ทราบไว้นะครับว่า โอกาสก็ยังเปิดกว้างนะครับไม่ใช่เฉพาะผู้ที่จำเป็นที่จะต้องจบวิศวกรรม แล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมในระดับปกติก็คือ ภาคีสามัญวุฒิเท่านั้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องของการ ฝึกอบรมทดสอบความรู้นะครับตอนนี้ ก็คง ต้องรอนะครับในเรื่องของการสร้างหลักสูตรนะครับซึ่ง ในสาขาของ วิศวกรรมอุตสาหการของสภาวิศวกรเองนี่ก็ได้มีการพยายามจะพัฒนาหลักสูตรนะครับการตรวจสอบ โรงงานในฐานะของผู้ตรวจสอบเอกชนขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้า ได้พัฒนาเสร็จขึ้นมาแล้วก็จะทดลองใช้อย่างไรก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบในลำดับต่อไป ในอีกประเด็นหนึ่งที่ อยากจะแลกเปลี่ยนก็คือว่าผมได้กล่าวแล้วว่า ใน การดำเนินการของผู้ตรวจสอบเอกชนนี้ก็ดำเนินการไว้สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ การตรวจสอบแทนพนักงานเจ้าหน้าที่ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการรับรอง รายงานที่โรงงาน ดำเนินการ กฎหมาย อาจจะกำหนดให้ทำได้ทั้งสองหน้าที่ไปพร้อมกันหรืออาจจะออกหลักเกณฑ์การทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งมา ก็ได้นะครับซึ่ง ในตอนนี้ ก็ยังมีข้อที่ยังถกเถียงกันอยู่ว่าควรที่จะให้ทำทั้งสองอย่างหรือ ควรจะเริ่มทำ อย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนนะครับซึ่ง เนื้อหา ในการดำเนินการในสองอย่างนี้แม้จะมีลักษณะใกล้เคียงกันแต่ก็มีข้อแตกต่างกันจำนวนหนึ่ง ทีนี้ถ้ากล่าวถึงในแง่ของ การที่ จะทำหน้าที่ ในฐานะผู้ตรวจสอบเอกชนในการรับรองรายงานที่โรงงานได้แจ้งนะครับ โรงงานก็จะต้องแจ้งการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมาย นะครับ ก็จะต้องออกเป็นระเบียบหรือหลักเกณฑ์ก่อนว่าสิ่งที่โรงงานจะต้องรายงาน มาเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่ง ในเบื้องต้น ก็ได้มีการ ถกเถียงกันนะครับ ก็มีทั้งสองสเกลก็คือสเกลละเอียดสุดก็คือรายงานมันทั้งหมดนะครับว่า กฎกระทรวงฉบับที่ 8 ที่กล่าวถึงนะครับแล้วก็มีกฎหมายลูกมา ประมาณ 40-50 ฉบับเหล่านั้นนะครับพูดถึงเรื่องอะไรบ้างก็จะคงต้องรายงานหมดอันนั้นก็คือสุดสเกลซึ่งก็จะเป็น เรื่องที่ จะโกลาหล สำหรับผู้ตรวจสอบเอกชนมากนะครับที่จะต้องไปดูประเด็นทั้งหมดกับอีกปีกหนึ่ง ปีกสเกลซ้ายสุดเลยก็คือก็รายงาน สั้นๆนะครับเฉพาะหัวข้อนะครับ ก็อาจจะต้องมีสเกล จริงๆออกมาเป็นกลางๆระหว่างสองส่วนนี้นะครับ ว่าอาจจะรายงานในหัวข้อสั้นๆแต่มีความละเอียดในระดับหนึ่งนะครับ หัวข้อสั้นๆที่ผมพูดถึงเป็นอย่างไรนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้ารายงานเรื่อง ความปลอดภัยระบบไฟฟ้าก็รายงานว่า มีการออกแบบถูกต้องแล้ว มีการตรวจสอบประจำปีครบถ้วนมีบุคลากรไฟฟ้าแล้วนะครับนั่นก็คือรายงานสั้นๆนะครับซึ่งรายงานสั้นๆนี้ ถ้า ประเด็นก็คือว่าถ้าเราเป็นผู้ตรวจสอบเอกชนเราจะรับรองอย่างไรนะครับอันนี้ก็คง ต้องมาคุยกันอีกว่าเราจะรับรองโดยดูแค่เอกสารหรือต้อง ดูรายละเอียดในหน้างานประกอบนะครับด้วย อันนี้เป็นประเด็นที่ จำเป็นที่จะต้องสร้างความชัดเจนขึ้นมานะครับก็อยู่ในระหว่างที่ทางราชการก็กำลังจะประมวล นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีการ ทดลองใช้ นะครับการรายงาน และการให้ผู้ตรวจสอบเอกชนรับรองรายงาน กระทั่ง ทดลองให้ผู้ตรวจสอบเอกชนได้มีการตรวจสอบ การ ขออนุญาตขยายโรงงานของโรงงานบางประเภทแทนพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อน หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็น แนวคิดที่ กำลังจะ พัฒนาขึ้นมาเป็นรูปร่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือความก้าวหน้าที่จะมาเรียนให้ทราบนะครับสำหรับผู้ตรวจสอบเอกชนนะ ซึ่งถ้า มีความชัดเจนในเรื่องของ ตัวการรายงานเรื่องของขอบเขตการทำงานของผู้ตรวจสอบเอกชนนะครับ ทาง สาขา วิศวกรรมอุตสาหการของเราก็จะพยายามจับสิ่งเหล่านั้นเข้ามารวมแล้วก็ สร้างความชัดเจนในเรื่องของหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อที่จะทดลองนะครับการใช้หลักสูตรอันนั้นอันนี้ก็เป็น เจตนารมณ์ของเราที่เราจะพยายามสนับสนุน ในเรื่องการทำงานของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อให้เกิด ผู้ตรวจสอบเอกชน นะครับขึ้นมาเร็วโดยเร็ว นะครับ ครับ ก็ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาถึงนี้ ก็เป็นสังเขปเบื้องต้นนะครับถ้ามี อะไร ที่จะสอบถามช่วงนี้หรือว่ามีประเด็นที่จะสอบถามในภายหลังนะครับ ก็มีช่องทางที่จะติดต่อผ่านมาทางไม่ว่าจะเป็น ทางอีเมลที่ผมให้ไว้นะครับหรือว่าทางช่องทางของสภาวิศวกรเองนะครับก็ สมาชิกทุกท่านหรือว่าผู้สนใจทุกท่านก็สามารถที่จะ มา ตั้งคำถามหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้แล้วก็สำหรับเพื่อนวิศวกรอุตสาหการนะครับ เราก็ได้มีกลุ่มไลน์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์ผู้ตรวจสอบเอกชนนะครับกลุ่มไลน์ของทาง IE Group ก็ตามนะครับเพื่อที่จะ ได้ มีการนำเสนอนะครับความก้าวหน้าหรือว่าข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่อง ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของผู้ตรวจสอบเอกชนแล้วก็หลักสูตรการฝึกอบรมต่างๆนะครับถ้าสนใจก็ ขอแอดไลน์เข้ามากันได้นะครับติดต่อแล้วเราก็จะมีการ อัปเดตข้อมูลให้เป็นระยะระยะ ใน การบรรยายวันนี้ก็คงจะ มีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนเพียงแค่นี้นะครับก็ขอยุติการบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ